สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปเดินเล่นที่สวนตอนเย็นกับแอมเบอร์นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ไหนนะ
ไปพัก
ไป park กันเหรอ ไปเล่นอะไรบ้างที่ park อะ
ไปไหน
สไลด์
ก็
แล้วก็อะไรคะ
ปีนไฮไลท์
สวิง สวิงกับสไลด์เก่งมาก ไปค่ะ
มีไฮไลท์
แต่แอมเบอร์ต้องใส่หน้ากากตลอดเลยได้ไหมคะ
ได้
ได้นะคะ promise
พอมี
โอเค หน้ากากใส่โอเคไหม
ไป
โอเคไหมคะ
มาไม่ใส่ขาเมื่อที่ใส่ ไปใส่มาไม่ค่ะ
อ่ะไปปีนเลยไป
หามามีท้ามาอัมมาท้าดี
ได้ไหม
มีฐานะเยอะ
ได้เปล่า
ได้ Daddy Daddy นะนะว่าวิ่งอยู่
ได้ไหม
ได้
นี่นะ มานี่นะ มานี่นะ ไปนี่ ไปนี่ ไปนู่น เดินเดินเดิน <laughs> มานี่แล้ว ปีนได้ไหม
ได้
ทีละก้าวเลยลูก โอ้โอ้เก่งจัง
ลงมาแล้ว
ฮะ
ลงมาแล้วลุง
ขึ้นได้ เอาไปอีกแก้วหนึ่งอ่ะ
กลัวกลัว
ไม่ต้องกลัวหมามีไปด้วยหมามีไปด้วยอ่ะ
Bye.
อ๋อ bye bye
Gone now. Bye.
สไปเดอร์ไปแล้ว
ไม่ได้ไปเลยบายบาย บายบังเยอะ
สไปเดอร์
ไม่ได้
ตรงนั้นเดินไม่ได้ลูก หนูเด็กเกิน ไป
Why don't you go on the slide again? Come back.
ระวังสะดุด
Take another step first.
พักพัก
จิงช้า อยู่จิงช้า จิงช้าอยู่ไหนจิงช้า จิงช้า
ชิงช้าอยู่นู่นแต่ว่าเราไปเดินวนรอบหนึ่งก่อนแล้วค่อยกลับไปชิงช้า ชิงช้า is swing
เดี๋ยวไหม
ได้ไหม
ไม่ได้
อ่ะ ออกไม่ได้ อะไรคะ
กินไอติม
อร่อยไหมคะ
อะไรกินไอติมไอ้หมาไม่กิ
อร่อยสุดๆเลยไหมคะ
นได้
เดี๋ยวเราจะไปนั่งกินไอติมที่ไหนคะ
ดี
ที่ไหน
นี่
อร่อยเหรอ
มอไซค์มาแล้ว
มอไซค์ไปแล้ว
มอไซค์มาแล้ว
บายบายยัง
บายบาย บาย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 มอไซค์
กลัวแล้วเหรอ ลงไหม
ลง
ลงก็หยุดอ่ะ
ยังไม่อยู่
ทำยังไงลูก ไหนคะ พักปะ
พัก
อ๋อ แล้วแอมเบอร์เล่นอะไรอยู่คะ
เล่นพัก
เล่นพาร์คเหรอลูก สนุกไหมคะ
สนุกเล่นอะไร
ไปไหนอะคะ สไลด์ขึ้นทางไหนลูก
ขึ้นทางนี้
ไม่ได้ลูก อันนี้ทางลงค่ะ ขึ้นทางไหนคะ
ขึ้นทางนี้
ไม่ได้ค่ะ ต้องขึ้นทางนี้ค่ะ นี่
หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ